ที่เดิม
ไม่มี
มันมีแล้วเป็นฝั่งนู้นดี
ไม่รู้ ไม่ใช่
ฝั่งนู้นมีแสดงว่ามันมีตัว ไม่มีอะไร แล้วก็ตอนใส่น้ำมันเครื่องไปใส่ตรงตามแมว
มันก็อยู่ตรงนู้น
ใส่ในให้มันเปิดแต่ฝาข้างบนอ่ะแล้วนี่เราแล้วนี่เรา
เราถ่ายมันเครื่องก่อนไง
ใส่มันเก็บสองข้างไม่ใช่หรอ ต้องเก็บสองข้างเลยเพราะว่าตรงกลาง
ดูน้ำมันเครื่องนะครับ
แล้วมึงไม่เอาครีมอีกเหรอ
โคตรดำเลยนะครับ
บนฝั่งไหน
ดำปิดปีเลยครับ
แล้วค่อยไปซื้อน้ำทองมา
อะไรอะไรอะไร หาเรื่อง
มึงไปหาวิธีตรงกลาง อ๋อตรงกลางอ๋อมันเป็นตัวนั้นนี่หว่าเอาออกสองข้างเลยดีกว่าง่ายกว่า เป็นอันนั้นนะ ลำบาก
โอ้ข้างทำไมมันฝั่งนี้
มึงดูตรงกลางมันเป็นตัวล็อกมึงดูตรงกลางมันเป็นตัวล็อกไอ้แต่ถ้าเอาออกสองข้างมันไม่ต้องรื้อออกเป็นตัวล็อกพลาสติกอะเหมือนเหมือนมันมันเป็นแบบอะไรวะยัดเขาเรียกว่าอะไรวะ ตัววะนี่มึงมาดูฝั่งนี้ดิเห็นไหมมันเป็นตัวล็อกข้างในถ้ามันถอดแล้วมันเอาออกยากมันต้องกดเข้าอะไรกูถอดข้างบนเลย ตอนแรกมึงจะหมุนยางนี้ใช่ไหม
ห้ามทำอะไรก็ระวังนะมีกล้องจับตาดูอยู่ ผิดแผนเลย
ไม่ตัดก่อน
แล้วถ้าสปอร์ตอ่ะ
จบจะโชว์ละ
คลิปนั้นเราจะไม่ถ่ายคลิปครับเราจะตั้งแค่โค้ง
สปอนเลยตัดตัด
ไม่ตอนขับรถก็ตั้งโค้งข้างหน้าเลยไง
เอาสีเลยเป็นสีแดง
ไม่ก็คือเราขับรถไงแล้วเอารูปโค้กตั้งไว้แล้วก็รีดเสียงเราขับรถไงแต่รูปโค้กอยู่ไง
มือหมุนได้ยังนี่ รถไม่เคยแกะเลย
มันยิ่งอะไรวะ
ยิ่งแน่นเนาะ
มันยิ่งหมุนยิ่งยิ่งหมุนอยู่กับที่อ่ะ
ไม่รู้ว่ามันยิ่งแน่น
กูพูดอยากช่วยแต่ก็ขี้เกียจ
เดี๋ยวมึงฟังได้ไหม ตัวไหนที่มัน โอ้ยมันยังใช้มือไม่ได้อีกเหรอ ทำไมอ่ะ ไม่หยุดไม่ออก
มึงเป็นหมุนแหวนหรือเปล่า อ่ะเอาที่ห้า ซื้อใหม่คราวนี้
มาว่ะมาว่ะไม่
ไปถึงรถมา
ไม่เลยมันแม่งเหมือนมันแม่งมันแบบมันกลัวอยู่ข้างในอ่ะเออ
ฟรีวะเนี่ย
ข้างหลังมันมีตัวล็อกเลยไหม ตัวมงตัวเมียมีไหม
ตัวถือ
ไม่ได้ว่ะเหี้ยแม่ง
มันสั้นมันยาวไปแล้ว
เดี๋ยวมาดีละ เออเอาไว้ก่อนยังไม่ถ่ายน้ำมันไง หมุนอะไรมึง
คนแต่ละเอียด เอาโยกไปทางเนี้ย นี่ดิมันโยกไปเยอะ
มันขายไม่ได้อะไอ้นั่นหรอมันหัวมันนั่นหรอ
ได้หรอ
เนี่ย
เราแกะอกไก่แล้วนะครับ
อกไก่ที่เวลาคนออกกำลังกายแล้วมันเลิกนะ
เข้าไหนกัน ฉันถ่าย เอาว่ะทำกันเองว่ะ
มา เจรถเลื่อน
ถ้าไปไอสัตว์เดี๋ยวเข่ากูเจ็บ
เออ
แรง แรงเดอะฮักมาแล้ว
งอลงมาอีกดีมันติดอันนั้นมันโดนมือ เอาใจลงมาอีก
มีไหมทำอย่างเงี้ยก็รถรถหักเลย
ใจลงมาตรงนี้ ได้ดึงไปฝั่งตรงนี้ง่ายๆถ้าปัจจัยเขาหักทำไง
ซื้อใหม่
มีตังค์
กดโชกเหรอจริงโชกลงแล้วเนี่ยปัจจัยไม่ลง
หรือว่ามันหมุนขึ้นวะมันต้องหมุนทวนเข็มไหม
ใช่ เออทวนเข็มเอ้ากูก็ว่าอยู่มันหมุนฝั่งนี้เหรอ
ก็ก็
กูก็ถามอยู่ว่ามันหมุนฝั่งนั้นเหรอ
แล้วตอนเขาบอกว่าหมุนทางไหนอะ
ก็หมุนคลายไง
หมุนคลายอะหมุนฝั่งไหนอะ
หมุนไปซ้ายเลย คลายไปซ้าย
เมื่อกี้ที่ทำมันคืออะไรอย่างนี้ไหมอะ
แล้วตอนเขาบอกอะมันทวนเข็มหรือว่าตามเข็มอะ
ทวนเมื่อกี้ทวนที่เราทำเมื่อกี้ทวนอันนี้อันนี้
โอเคครับผมตอนนี้เราก็ได้คลายกันแล้วนะครับ
เราเราไม่มีใช่ไหมนะ
ก็คือเราควรเรา
โอ้ยดำปีเลย
นี่
เฮ้ยเหี้ยมึงดูดิพังเลยสัตว์
กูก็บอกอยู่ว่าทวน ก็บอกแล้วมันเหมือนตรงนี้ไง ดำปิดปีเลยอะ
ต่อยแม่ง
อ้าวต่อยกู มันซีอิ๊วเลย
เชี่ยอย่าทำเราตกตกไปนะ
ดำเลย รถเอาออกหมดเนี่ยหมดแล้ว
เนี่ยเนาะ
ไม่เอาออกหมดเนี่ย ขั้นต่อไปเราไปเปิดฝั่งนู้นนะครับ
เอาครีมมาดิ
โอ้ยเหี้ยเต็มเลย
ครีมเจครีม ครีมเจ
อะไร
หยิบครีมให้หน่อย ครับแล้วก็มาเปิดฝั่งนี้เพื่อมันกระป๋องนมนะครับ โอ้จะตก
คุณถ่ายไหม
ง่ายจัดจัด ให้มันไหลให้หมดกันก่อนนะครับผม
น็อตมันเหมือนทุกตัวไงที่กูบอกอ่ะ อืมน็อตอะมันก็ควรเข็มอยู่แล้ว
แล้วค่อยไปซื้อหัวมาเปลี่ยน
แต่กูเสียวเกลียวข้างในมันพังไง
เออไม่เกี่ยวเออมึงดูเกียวดิ
ยังอยู่
เรียนรู้เรียนรู้
นี่มันต้องเป็นอย่างนี้ถูกไหมเออเรามัน
เรื่องเรื่องนี้ก็ได้นะเรื่องนี้ก็ได้โอเคครับเพราะว่ามันจะมี
เออ ผมต้องซื้อของเองของถูกเขาบอกว่าหาง่าย
อันนี้ อันนี้มาซื้ออันนี้ชุดหนึ่งแล้วก็มาเป็นหัวอย่างเงี้ยหัวเกลียวข้างในอันนั้นแหละมันต้องมีเพราะว่ามันจะมีมันเป็นแหวน
This ain't nothing new.